ก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆวัยรุ่น Free Fire น้องๆน้องหนูที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้นะพี่อยู่กับร้านซีเวงสโตร์นะครับก็วันนี้มีโค้ดตรงนี้นะครับหนึ่งโค้ดแล้วก็จะมีตรงนี้หนึ่งโค้ดนะครับใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้เด้อทุกคน โอเคครับผมสำเร็จนะครับทุกคนนี่ นี่ครับทุกคน พี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างช่วยกันคอมเมนต์ด้วยอ่าทุกคนเดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะมาพาทุกคนนะผมมาดูสินค้าแนะนำกันนะครับผมวันนี้พี่จะตัดเป็นอะไรเดี๋ยวคน หัวบาวันเพิ่งกลับมานะครับทุกคนเดี๋ยวลองจัดหัวบาวันดีกว่านะทุกคนงบหลักสิบแค่นั้นเองนะทุกคนนี่ครับผมสำเร็จนะ มันก็ได้เข้ามาในหน้านี้นะทุกคนกดสีดำๆเนี่ยทุกคนก็ ไอ ดี นี้เป็นเชื่อมเฟซนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่านะว่ามีจริงหรือเปล่าไปดูครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ จะเป็นหัวบาวันนะครับผมแล้วก็จะมีหน้ากากขาวนะผมเป็นหน้ากากไฟสีขาวนะครับผมมีเสื้อคาคาชิครับ มีหมัดกระต่ายนะผมเป็นกระต่ายกาแล็กซี่นะครับทุกคนหมัดกระต่ายนะทุกคนแล้วก็มีเกงนักเรียนด้วยนะครับผมมีปืน up level เจ็ดนะผมสามกระบอกเลยนะครับผมจะเป็นนี่ครับผม พี เก้าสิบ up level เจ็ดครับหนึ่งกระบอก นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นสกา up level เจ็ดครับผมหนึ่งกระบอก นี่ฮะอย่างตึงอ่ะทุกคนสกา นี่แล้วก็จะมี เอ เค ครับผม up level เจ็ดครับอีกหนึ่งกระบอกครับผม อย่างตึงนะทุกคนตึงๆเลยนะทุกคนเป็นไงครับทุกคนแล้วก็มีท่าทางอื่นด้วยนะทุกคน นี่อย่างเท่ ปึ๊บ นี่ เอาไง เท่ไหมครับทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับผมสำหรับพิกัดนะครับใต้คอมเมนต์เลย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยละกันนะวันนี้พี่ไปก่อนละกันนะทุกคน โอเคบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับคลิปหน้า